ได้แล้ว
บ้านแล้ว
มันไฮไลท์เราแล้วอะดิ
ไปตรงไป
ผมถึงบ้านแล้ว
ตัดคะแนนตัดคะแนนมันตัดคะแนนมันไม่สน
คุณน้อยมีควันไหมควัน
โอ้
วู้ วู้ไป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 
เชื่อไหมผมว่าวิ่งอยู่ก็จะไม่โดนยิงทางถามมีควันเลยวะ <laughs> คุณเที่ยวนั้นถึงรู้เลย
ไปถ่ายบีหนึ่งดีกว่าไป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  โอ้ธนูธนูโอ้ยโอ้ย
ทำทางเข้า
โอ้
โอ้ไม่
มาไม่หยุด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 
มันไม่หยุดจริง โอ
โอ้ยได้รูยิง
้
โอ้ยรู้รู้
ผม
อ๋อ
โอ้แม่งระเบิดได้สี่ตัวไอ้เหี้ยนั้น
โอ้ยมาแล้วหมอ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 
อ๋อ หมอต้องหมอก่อนต้องหมอก่อน
หมอต้องต้องหมอก่อนต้องหมอก่อน
จริงจริง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
รู้
โอ้ยพูดอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันปาของเข้ามาไม่หยุดเลย
ไวร้อนมัน
อ้า
เฮ้ยหมอแตก
อาร์ พี จี มันเอา อาร์
เฮ้ย
พี จี บุ้มเข้ามาเลยอะ
โอ้
เออเออ
ไม่ไหวแล้ว
ตายหมดแล้ว ไม่มีใครเหลือแล้ว
<laughs> ไม่ไหว
เฮ้ยยัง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 เหลือผมอยู่
นาตาลียังอยู่นาตาลียังอยู่
เฮ้ยแล้ว
เออ
มัน
หมออยู่ไหน
เอามาเอามาหมออยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
เอาเหี้ยอะไรวะผมเกิดไกลยังวะ
หมอมาเกิดหมอมา
เนี่ยอยู่ข้างหลังผม
เฮ้ยเจอหมอ
เกิด
อยู่ผมรออยู่ผมรออยู่
แล้วเจอหมอแล้ว
รู้รู้รู้
ไอ้นี่ดิ
รู้รู้
รู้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 โอ้
รู้รู้รู้
หมอหมอลุกขึ้นมาไม่รู้ไม่รู้แล้ว
หมอมาเกิด
ไม่รู้ก่อนชุบหมอก่อน
มันเอาอาร์
เร็ว
พี จี อัดแบบคุณแบบผมเลยอ่ะคุณโดนอ่ะ
เหรอ
เออไม่กี่
โอ้ยระเบิดเข้ามา
อ๋อเป็นอย่างนี้
อาร์พีจีเข้ามาเลย
อีกแล้ว
นี่เอง
โง่ๆเลยอ่ะ
แม่งโดนระเบิดปิดรูแล้วไง
อ่า
สองก็ยึดคืนได้หรอ ทำไมอย่าเพิ่งยิงหยุดยิงหยุดยิงคนไทยยังอาการหยุดยิงก่อนหยุดตีกันหยุดตีกัน
โอ้ย
แม่งเดือด
ผมพูดอีกแล้วแจ๋ว
ไหนไข่วะข้างนอกนะตรงรูน่ะ
มันวิ่งผ่านแล้วอันตรายโคตรเลย
อุ้ยอุ้ยแฟก
รถถังแม่ง รถถังฝั่งนู้นแม่งตกล่องว่ะ
โอ้ยเชี่ย
ถังแม่งตกล่องว่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยมาธนูไฟฟ้ามาระวังนะ
ไม่รู้เข้ารูเข้ารูเข้า
ตายหนึ่งตายหนึ่งโอเคสวย
เฮ้ย โอ้มันเข้ามาได้ด้วยเหรอคานเข้ามาใช่ไหม
เข้าได้เข้าได้มาขาดเข้ามา
ได้มันรูมันเข้าได้ครับ
โอ้ผมก็พยายามเนาะ
บีสองแตกมันโอบมันเอามันเอาบีหนึ่งไม่ไหวแล้ว
เออเจอใน Bunker เข้าไปยึดไม่ได้หรอก
อ๋อ
อารู
เอาเฮ้ย
หน้าทางเข้าขวา
การให้อยู่
ขวานให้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 
ออกขวาหรือของ
ชุบชุบชุบ
ระเบิดระเบิด
โอ้ยระเบิดอีก
โอ้ยหน้ารูหน้ารู
ระเบิด
ไม่เป็นไรครับมันก็แค่
ยึด
โอ
สะเก็ดระเบิด้
เดี๋ยวหน้าวีสองโดนยึดแล้ววีสองโดนยึดแล้ว
เอาวะ ได้ได้ได้
ทราบรับทราบ
เดี๋ยวโอ้ยจัด
ชิดขวามีคนนึง
เพื่อนเราโดน sticky arrow
โอ้ย ชิบหายแล้วเอ้าผมโดนอะไรตายไม่รู้อะตรงรูเลยอะ
แม่งเอาไฟฟ้ามันแปะรู
บนเกิดข้างในได้ปะ
โอ้อันนั้นลึกไปอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ยอาจจะได้
ต้องเป็นระเบิดรถถัง
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยวะ
โอ้ไม่ได้พี่
จะแตกจะแตกจะแตก
เฮ้ยคุณอาร์มลิงนั่งอยู่นั่นแหละผมไม่เกิด
เออเออ
เกิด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 
นั่งไว้นั่งไว้เอ้ยมันหลุดเข้ามาแล้วตัวหนึ่งหลุดเข้ามาแล้วตัวหนึ่ง ตรงตรงกลางกำลังกำลังพีกันว่าเออ
โอ้ยชิบละ
เห็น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 ตายตาย
อีกมีมีอีกสามตัวสามตัวเข้าไปแล้ว
โอ้
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
เชื่อจัด
ลงจากลูกบอลเหรอเมื่อกี้
ข้างนอกไม่เอาข้างนอกมันเอารถ
อี Bunker แตกแล้วเพื่อน
เนาะ มันเอามันเอารถธงมาวางไอ้เหี้ย
เฮ้ยรถเออเห็นแล้ว รถแบบโอ้โห
ไปใหม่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 มีใครกล้า
ไปใหม่เอาไปไปไป
เปรตจัดเลย
ไปไป squad squad let's go
ไปไปไป
มามามาตามมาตามมา
ไปด้วยครับไปด้วยไปแบบสควอต
อ๋อ
รอจะเลย
ไปวนไปไปไป
ถึงแล้ว
อะไรกันวะ
ไปไป
ถึงแล้วถึงแล้ว
อะไรน่ะ
ทางนี้เหรอ
อุ้ยขวาเพียบ หมอเดี๋ยวเพิ่งหมอไป
เฮ้ยเข้าไปได้แล้วเข้าไปได้จริงเข้าไปได้จริงเอ้ย
ผมเข้าแล้ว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 
บุ๊บ
ได้มันได้
อ๋อใคร
เกิด
อ๋อ
เอ้ยมันมันมันวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
โอ้อะยังไม่ได้ไปครับตรงนี้คนตายเยอะเลย ผมช่วยเพื่อนก่อน
ต้องต้องศพผมต้องศพผมตัวหนึ่งวิ่งเข้าไปอีกตัว
โอ้
จรรยา
คน
ยเหี้ยแม่งรูก็มี
บรรณหมอทำงาน
อีเออทำทำหน้าที่หมอแบบ
อะไร เออเอามาแข็งใจไว้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเติม
ได้มาเกิดมาเกิดมาเกิดรอรอ
เออเดี๋ยวผมกับคุณวนเป็นเป็นคนวิ่งใส่เอง
โอ้โหโอ้โหข้างบน
เกิดมาได้เกิดมาได้ ข้างบนแม่งเยอะจริง กูแบบแยกไม่ออกใครเป็นใครแล้วไอ้เหี้ย
เออทำไมเดินข้างบนเยอะจังวะ
เยอะจัด
เออเดินข้างบนเยอะจัด
โอ้ยแล้วกูโดนยิงหลัง
เฮ้ยผมเข้าไปแล้วผมเข้าไปแล้ว
กูเข้าไปในรูกูได้เออ
เฮ้ย
กูดังรู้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 
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
เฮ้ยกู กูหลอยคนที่มันอยู่บนรูอยู่ กูหลอยให้ เอออยู่แนวลอยในหลังพอดีเอ้ยเดี๋ยวกูชุบชุบชุบ
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ต้องให้คนอื่นชุบ
เจอชูเพื่อนอยู่
โอ้ยโอ้โหเชี่ย
รอกระเดือผมรอกระเดือผมกระเดือผม
ไม่รอดนะเพื่อน
เกิดได้เกิดได้เกิดได้
ถ้าเกิดผมได้เกิดเกิดเกิดผมหน่อยผมอยู่ใน point
อ๋อเกิดในพอยต์เกิดในพอยต์
ครับ
ได้เกิดได้เกิดได้แจ๋ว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 
เกิด point เกิด point เกิด point เออมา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 เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
นัว นัวมาก
นอกรูมา มีคนน็อกมั้งข้างนอกอ่ะ
โอ้ ข้างในยังเกิดได้อยู่ปะ
ข้างในเกิดไม่ได้เลยครับข้างใน in combat
อ่าข้างในผมผมผม
ยาวๆเลย
โอ้
นั่งนิ่งๆฮะได้ไหม
เออ
ปาเนตแล้วมา
ยังครับยังยังแดงอยู่ยังแดงอยู่
ยังเหรอ
เดี๋ยว
เออเอาได้เกิดได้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 
มันน่าจะเยอะไปได้ได้เหรอ
ได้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 
โอ้ยแล้วผมมาเกิดข้างหลัง
เฮ้ยมันมันผมตายผมตาย
เอาใครมาเกิดข้างนอกวะคุณน้อย
มันด้วยนะ มันเกิดข้างนอกอ่ะมันไม่ได้เกิดข้างในอ่ะ
คุณน้อยเรามาเกิดข้างนอก
เชี่ย
ใช่
ผมเฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงเรา
แต่ก็มาอยู่แนวหลัง
ไปเล่น
คุมรู้เราคุม
มันอยู่อยู่เหมือนกันนะ
ผมจะเป็น
รู้
น้อยก็ไปเกิดหลังมันโอ้
อ่าผมผมผมควันรู้ให้ผมควันรู้ให้
ขวานอกขวานอกมีคนมานั่นแหละครับเออได้ยิงผมอ่ะ
โอ้ยเชี่ยเพื่อน
เอ้ยหมอมาชุบหน่อย หมอ คนอยู่ทางขวาคนอยู่ทางขวา
ได้ได้ได้ผม shotgun ผม
สวยครับ
shotgun
เอ้ยมีหมอมาชุบแล้ว
เออแจ๋วแจ๋วแจ๋วโอ้
ยู บีสองได้นะ
โอเค บีหนึ่งเราแข็งมากบีหนึ่งเราแข็งมาก
มาเหลือห้าสิบคนแล้วครับ
ไปเกมบีสองนะ
เริ่มออกแล้วเนาะ
รูจะเข้า
มา
ดูจะเข้าไปก็
รูมันทำทรง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยไม่เอารถเข้ามาในร่อง what the fuck
โอ้ยโอ้ยมันมันเอา อาร์ พี จี มันเอาแบบยิงเข้ามาในรูรัวๆเลยพนึง
โอ้ ผมครับผมครับผมครับ
โอ้ยระเบิด โอเค
ข้างนอกเป็นยังไง อ๋อ
เฮ้ยหลุดหลุดเข้ามาแล้วโอเค
รู้
รถมันติดอยู่ในหลืบ
ผมติดอยู่ในลืมสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
โอ้มีหมื่นหกไม่ได้ใช้กูเศร้า
วางเกิดทีมเลยแล้วกันนะตรงเนี้ย
เออวางเกิดว่ากำลังเกิดไปเลย รถถังมา
วางละ
ว้า รถถัง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง โอ้โฮ
เออรถถังรู้ว่ามันรีรู
<laughs> อ้าว
ไปอยู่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 เกิดเกิดผมได้เกิดผมได้เกิดผมได้
นั่นแหละ สภาพ
ผมเดินออกไปบอกแล้วโอ้ชิต
มัน มันเอาปากกระบอกจ่อ จ่อ Bunker อะ
เอ อ
ระเบิดแล้วระเบิดรถถังมันแล้ว
โอ้โฮ
รถถังมันบินไปแล้ว
ชี
อ๋อกระสุนหมดเออ ยึดได้ว่ะยึดได้แล้วว่ะ
เอ้ย
ว่าไทม์ชัวร์
เฮ้ยมันยืนได้แล้วแปดสุดท้ายเดี๋ยวนะบีสองอย่าให้แตก
เฮ้ยบีสองบีสอง
ปล่อย
บีสองอย่าให้แตกเดี๋ยว
บีสอง
ปล่อยยีมันก็ได้นะ
ต่อต่ออีกอีก
เติมเวลาความสนุก
ปล่อย
เออ
อยากได้เพิ่ม <laughs> โอ้ยเฮียนึกว่าเพิ่มความสนุก
ฟรีห้าสิบห้าบาทฮะ
อยาก
มันเอาปากกระบอกมาจ่อ Bunker จริง ๆ นะเมื่อกี้
ไอ้รูหน้าต่างตรงนั้นน่ะนะคุณดิว
อืม ข้าง
เออ
ไม่ปาก
ในเลย
เออข้างในเลยในหลุม
รูเลย
มันขับ
ทางเข้า
อ่ะ
มาข้างในเลย
อ่ะเหรอ
เออปากหน้า
อืม
อ๋อทางเข้า
เออ
<laughs> ไม่อยากเห็นภาพเป็นไงวะ
โอ้ยเชี่ยด่านนี้อีกแล้ว
ด้านนะโอ้โอ้ my god
ใช่
ทำไปดีที่สุด
ยืนในเต็นท์ยืนในเต็นท์ยืนยืนยืนตรงผมมันโอ้โหยืนในยืนตรงผมโดนระเบิด
แกแล้ว
<chuckles>
ไอ้เหี้ย
เอ๊ะยังไง
ได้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 ในในเต็นท์ในเต็นท์โอเคอยู่ เฮ้ยได้เฮ้ยนี่ไง
พยายามพยายาม
strike back
ก็
ไป come back นี่ไงได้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 
ขวาขวามุมอร่อยเนี่ยออกไปฉีกขวาได้
เฮ้ยระเบิด โอ้โหมึงปลารอพ่อมึงเหรอไอ้ที่ตีโฟมันไม่มีใครอยู่แล้วนั้นน่ะ มันปลาดักหมอแล้วไงวะมึงจะรับเงินไปแล้วนะ
โอ้โหแตกละ
เฮ้ยมีเกิดเพื่อนอยู่ไม่สนหรอกลงไปฆ่ามัน ลงไปฆ่ามันจนหยดสุดท้ายโอ้ย
ไป ไปด้วย
โอ้ยโดนไฮไลท์
เปลี่ยนสายแล้ว
เออลงไปเลย
แล้ว
ลงไปฆ่ามันได้เวลา Bunker ส่งมันแล้ววะ
Bunker bunker bunker
เจอกันรู Bunker
ผมเอา
เอามารีมันมารอแล้ว
ผมเอา
เอามารีมารอแล้วเหรอ
ผมเอา engineer มา กันระเบิด
สวย เฮ้ย ใครวะ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเข้ามาเข้ามา
กำลังซูม
ฉันเองฉันเองเพื่อนเอง
กำลังซูมไกล ๆ
อยู่ก็มีคนหน้าดำๆคานเข้ามา
ตกใจ
ทีนี้วางแม่งนี้ดีกว่านี่เนี่ย
ยังเล่นเกมผียังไม่สะดุ้งเท่านี้ <laughs> มารีบอก
เออ ก็ แล้วซูมไกลด้วยผมอะ อยู่ก็มีหน้า
โอ้แล้วเห็นแล้วนะ
เป็นสโกป เลย
เฮ้ยขาดทรายวะ มันยังไม่ดันมาอ๋อมันดัน
ไปด้วยคันโซ
บี สอง บี สอง แตกแป๊บนึงนะไม่ดู บี สอง แบบ
ใต้โต๊ะ อังใต้โต๊ะ
ฮะ บี สอง อะนะ
ใต้โต๊ะ ใช่ ๆ
<laughs> ตายละตายละไอ้เหี้ย
<laughs>
มีหนูอยู่ใต้โต๊ะ
ก็ว่าโดนยิงจากไหนวะ
ผมก็คิดอยู่ไอ้ตัวหนึ่งที่มันอยู่ไหนวะ ตัวหนึ่งในพอยต์อะอยู่ใต้โต๊ะ เฮ้ย บี หนึ่ง มันอยู่ใน บี หนึ่ง แล้วนี่
ที่หนึ่งโดนถึงแล้ว
โอ้โห มัน
มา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 
แนวโคตรกันเลยแล้ว
มาแล้วมันมาแล้ว โอ้ มาแล้วมันมาแล้วข้างหน้าตัว
ไม่สนเอามุมนี้ชุบอืม
เรากูสู้ กดทีไฟไล่นั่น
โอ้ยอย่าไปตายข้างนอกเพื่อนชุบยากอย่าไปตายข้างนอกกลับมากลับมา
ออก กูวิ่งออกไปกูขอก็
เออ
จะไปเอากระสุนกระสุนกูหมดแล้ว
ขอขอ ขอกระสุนมันหรือกระสุนกระสุนมึง
กระสุนกูหมดแล้ว
โอ้โห
โอ้ยช็อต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  เอ้ามันติดตัวผมไว้
เอา
โอ้ยช็อตโอ้มันปาช็อตดานเข้ามาผมยืนไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวหมออยู่ไหน
หมอตายครับหมอตายอยู่ทางซ้ายหมอตายอยู่ทางซ้าย ซ้ายกูนำ
โหยหวนกัน
ปั๊บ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 
จริงเหรอ
หมอเนี่ยไม่ชุบอ่ะ
หาหมอไม่เจอหาหมอไม่เจอขอขอเอามาลิงก์ก่อนแล้วกัน
มองหาสีฟ้าไว้มองหาสีฟ้าไว้
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เอ้ย
โอ้
เอาอยู่ไหนนี่หว่าหลังแพง ชื่อปาชื่อปาขึ้นมา
โอ้ย
แจ๋ว
โอ้ยมันเอารถมันมันเอารถมาคุม
อุ้ยระเบิดระเบิดอย่าอย่าอย่า
โอ้ยเน็ต
หัวเรา
ลงไปเลยอย่าลงไป
ขอเกินหน่อยขอเกินหน่อยมันมันเอารถไอ้เหี้ยแอสเซามันอยู่บนหัวเรา
โอ้ยเชี่ยเอ้ยจะปาเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย
โอ้โหอะไรไม่ได้บนหัวแล้วอ่ะ
โอ้ย
แอสเซารถแอสเซา ขอเกินหน่อยขอเกินหน่อย
อะไรวะเนี่ย
หมอ
เยอะมาก
โอ้
เกิดขึ้น
เยอะมากเยอะ
ยผมโดนโอ้ยเชี่ย
มา
อะไรวะ
ผมยืนไม่ได้เลยที่ฟ้า
อุ้ยอุ้ยลงไป
โอ้
เดี๋ยวหมอกูมูไม่หลุดไม่หยุดเลย
อยาก ขอเกินหน่อยขอเกินหน่อย
ไอ้เชี่ยกูอยู่ได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
เอ้ยผมตาย เฮ้ยมันคานเข้ามาแล้วมันคานเข้ามาแล้ว
แข็งใจไว้แข็งใจไว้
ไม่ใช่มันอยู่ได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โหเอามาลิงเอามาลิงคือแบบโห
เออเอามาลิงมันทิ้ง
อ๋อ
นานจัด
เออโอ้โห
โอ้เอามาลิงคือ
โอ้
แล้วเกิด
โหสามตัว
โหนานจัด
เกิด
โอ้โห
มันแตกแล้วไม่
โคตรไกล
แตกแล้วแตกแล้วไม่ไม่ไหว
ไหวแล้ว โดนโถม
ไปยึดบีสองนั้น ไอ้ยี่มันเอารถแลเซากับรถถังมาข่มไว้ข้างบนนะเกิดไม่ได้เลย
เนี่ยผมกำลังพยายามวิ่งไป บี หนึ่ง
ไปอยู่ไปอยู่
เออ
คุณมนต์ผมหมั่นไส้รถคันนั้นว่ะ
ใช่ใช่แต่ผมไม่มี
โอ้ยโอ้
อาร์พีจีเลย
โหรู้มันมันเอามาจอดกลางแบบว่าคิดว่ามันแน่มากอ่ะ
ยจะไป
จะไปเข้าในรูเอา
พยายามจะเข้าไปประชิด ผมจะทำหน้าที่ผมให้ดีที่สุด
บีหนึ่งคือแบบมันมันเริ่มมันเริ่มทยอยระเบิดกันออกมาแล้วนะ
เฮ้ยมัน
มันเริ่มพุ่งกันออกมาแล้วอ่ะแบบ
ผมต้องไปเกิดกับอาม่าวะเดี๋ยววิ่งไป
สามตัวอังปล่อยนะ
ไป
ผมผมถอยผมถอยผมถอยผมผมผมกำลังวิ่งไปหาคุณมน
ไม่กล้า
ไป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 
โอ้ย timing ผมโคตรกากเลยตอนนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาประจำตำแหน่ง
ผมคานเข้ามาแล้วผมคานเข้ามาแล้ว
ประจำตำแหน่งแล้วทุกคน
วางไอเดียวางไอเดียฮะ ไอเดีย
สวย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 
อะไรอะไรอะไรโอ้ยโดนโดนโดนปากอีบาแล้วอย่า
โอ้ยคุณก็อย่าวิ่งมาสิ
ไอเดียมันมันไม่เกิดอีโบหรอ
โอ้ยเน็ตเน็ตเน็ต
ผมวางเกิดด้านในวางเกิดด้านในแล้ว
เออผมก็ผมเพื่อนชุบเพื่อนชุบ
โอ้
ตาย
ไปประตูหลักมาประตูหลักมาประตูหลักมา
วิ่งผ่านตายเลย
ดูประตูหลัก
ประตูใหญ่ประตูใหญ่
ยิงให้ยิงตัวใหญ่อะ
หมอหมอชุบหมอหน่อย
โอ้ยโอ้ย รูรูรูนอน
ปั๊บปั๊บ reload reload
ชุบอยู่รูนอนรูนอนชุบอยู่รูมันนอนโอ้ยเจ็บไม่สวยรอด
โอ้ยเน็ต
ลองลอง
เออ
อ๋อระเบิดระเบิดระเบิด
ตายเลย
โอ้โห
มันมันมันไม่กันในนี่เหรอ ซีโฟอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูดูให้ไอ้เนี่ย
กันกันไอ้นี่มันไม่ถึงแล้วมั้งระยะไม่ถึง
ดึงกูหน่อยนะ โอ้ยมีคนโอเคผมเองสินะ
ตายครับตายกันหมดเลยตอนนี้
เพื่อนวางเกิด
รูรูรู
ตาย
เพื่อนวางเพื่อน
เขา
กันหมด
วางเกิดเพื่อนวางเกิดเพื่อนวางเกิดเพื่อนวางเกิด
รีบสู้ มาแล้วมาแล้วไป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 
ระเบิดระเบิดระเบิดรู
โอ้ยเพื่อนมันวางเกิดไว้อะเพื่อนวางเกิดไว้เราไอ้นี่ได้
เออหมอหมอเราลุกแล้วหมอเราลุกแล้ว
เออแบบไม่ เยี่ยมันสัตว์นรกอุ้ย
โอ้ยไอ้ล้ม
ผมดูเยอะอยู่
โอ้เต็มหน้า
เจ๋วครับเจ๋วเจ๋วผมเองผมเองผมเดินหน้าให้
ไม่มีเด็กเกิดนะระวัง โอเคโอเค
เฮ้ยไอเดียผมทำงานโคตรดีไอเดียผมทำงานโคตรดี ตายเลยพวกเหี้ยอุ้ย
โอ้ยเออมาแล้วเพื่อน
ไอเดียหมดแล้ว
ไอเดฟมีนี่ป่ะมีจำกัดป่ะ
โอ้ยระเบิด
โอ้ยระเบิดเยอะจังอะ
มาแล้วรูรูรู
โอ้ยมันปาไม่หยุดเลยกำลัง
รูยังไม่เข้ารูยังไม่เข้า
เคลียร์ไหมคุณอาผมจะเข้าไปทุบ
เข้าประตูหลักประตูหลัก
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ ตายแล้วตายหมดแล้วหมดแล้วเออชุบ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 
ตัวหลักประตูประตูหลัก ผมว่าไอเดสผมว่าไอเดส
ประตูหลักประตูหลัก
ตัวหลักมาตัว หลักมา
reload reload
ตามแล้วตามแล้วไปชุบกำลังไปชุบ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วขวาขวาเข้าขวาเข้า
เยอะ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  โอ้ยแม่งเอามือ หมอหมอหมออยู่นี่ปิงแดง
ตาย
สวย
สวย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 
มาแล้วเดี๋ยวกลับไปชุบเดี๋ยวกลับไปชุบเดี๋ยวกลับไปชุบดูฝั่งนี้ไป
ได้ได้เดี๋ยวผมดูประตูหลักให้
วางเกิดวาง ที่เราโคตรยื้ออะ
ส่งมาผมครับ
ไม่มันหมื่นหนึ่งละ
เยี่ย
<laughs>
แมน
Bunker สุดมัน
ปล่อยไปพวก
เห็น เออ
งาว
ระเบิด
อุ้ยลงระเบิดลงระเบิด
เดียมันไม่ถึงแล้ววะผมไม่เงี้ยเดีย ไอเดียมันไม่ทำงานตรงเนี้ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองขยับให้
ต้องวางต้องวางต้องวางวางปืนวางปืน
โอ้ยลึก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 
ประตูหลักเราจะเข้าประตูหลักจะเข้า
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไป
โอ้ยผมโดนจิบ
เฮ้ยเดี๋ยวหมอตาย
ประตูหลักเข้าซ้ายประตูหลักเข้าซ้าย
ดูหลักซ้ายเข้า
เออผมผมตายผมตาย บังเกิดได้ปะ
ไป
จุ๊บหมอกัน เออ
เราเรา
โอ้ยโดนแฟดโดนแฟดมัน
ไม่ได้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  มีรู
ไม่ได้ไม่ได้น่าจะชุบไม่ได้อะเรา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 เกิดเองไหม
มันอยู่ในรู มี มีใครมีวางเกิดปะ เกิดใหญ่อะ
ไม่มีอะทีมเราไม่มีใครเล่น sniper
วางแล้ว
ไม่เหม่งแต้ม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 
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเกิดได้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 
เกิดเกิดเกิดเลย
อ๋อ
เจ๋
เกิดเลยเกิดเลย
อ๋อใช้วันเกิดเหรอแจ๋ว
วเจ๋วเจ๋ว ใช่ใช่ใช่
เพื่อเพื่อเพื่อลุงหำจ๋า
เออเนี่ยการลงทุนมีความเสี่ยง ใครมานอนตายที่อะไรนี้เนี่ยชุบ
<laughs>
แต่กูอยากเรียกกูอยากเรียกรถคันนั้นเหมือนกันแต่มันน่าจะอยู่ได้ไม่นาน
อืม
ไปเล่นเกมดีกว่า
เชี่ย
เตรียมรับศึกเลย บี สองแตก
เออ
เพื่อนเราวิ่งออกไปกันหมดละ
เออเดียดไว้นี่เดี๋ยวทุกคนมันชอบปาของมาตรง
ตายไอเวนขาโผล่เหรอ
เจ็ดสิบห้าตัวเจ็ดสิบห้าตัวเอาได้
เออเออเออ
อุ้ย
รูน่าจะมาปะ
ตอนนี้น่าจะได้เวลเยอะเพราะว่าเรา cap cap อย่างเดียวเลย
ยิงมันยิงอะไรทิ้งอะไอเดียอะ
เอ่อ ซี โฟ
เออมันมาแล้วมาแล้วฟันมองไม่เห็น
อ๋อ
โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหมันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอา
อุ้ยเอามารู้
โอ้โหอาร์
แล้ว
พีจี
โดดเข้ามาแล้ว
รูรูรูระวัง อาร์ พี จี รู
ผมมาชุบผมมาชุบ
วันนึงผมโดน
ตายรูตายรูตาย
หน้ามืด
นะนะ รูรูยังอยู่รูยังอยู่
ดูประตูหน้าอยู่ ผม reload ประตูหน้าจะเข้า
ยิงรูอยู่
ยิงค้างเลยกูไม่สนนะกูไม่รู้ว่ามีใครดักหรือเปล่า
ดูดูประตูหน้าหน่อยดิดูให้
หน้าตัวหนึ่ง
กูไม่ต้องรอเห็นตัวศัตรูกูกดยิงค้างไว้เลยเฮียโอ้ย
รูไอ้ประตูหน้าประตูหน้า
ไม่หน้าตรงหน้าตรงหน้าตายหมด
โอเคโอเคเดี๋ยวอยู่ดู
โอ้โว้โว้ระเบิด
ไม่ต้องไม่ต้องห่วงรูดู
ตรงหน้าตายหมดตรงหน้าตายหมด
รับทราบรับทราบแล้ว
เดี๋ยวดูรูให้ดูประตูหน้าหน่อย
ได้เลย
ได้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 
ไอ้รูตาย
เอเดียส
สวอมสวอม
เฮ้ยประตูหน้ามาประตูหน้ามา
เย็บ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 
แกสวอมแป๊บ
ได้ได้ได้
ตัวหน้าตาย
สวยครับ
โอ้ยระเบิดแม่งเอาไปจีอัดมา ระวัง
รูตายสองรูตายสอง
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
รูมีอีก
โอ้ มันตะละโคตรเลยว่า
รูยังมีอีก
โอ้ยมันปาเข้ามาเพื่อนเนี่ย
รูมันพยายามจะเข้าอย่างวะ
โอ้ยอยากได้ฮิวจัง แจ๋วครับ
รูจะเข้ามาเดี๋ยวกูบอก ระวังรู
เออดู
ประตูหน้าเหรอ
เออประตูหน้าได้อยู่
เอเดียส เดินโดรน เดือดจัดไอ้เหี้ยตรงเราไม่มีใครเอาเราได้
นี่โอ้ยังไม่โผล่กูยิงค้างไว้ก่อนเลย
แจ๋ว แพ้ไปแล้วไอ้พวก
ดีเดี๋ยวโผล่ยิงค้างไว้ก่อนเลย
แพ้ไปซะ
พีไฟพีไฟ
โอ
โอ้ผมโดนธนูผมโดนธนูผมโดนธนู
้ ย โอ้ยอย่าแชร์อ่าอ่าอ่า
อย่าลากมาเพื่อนอย่าลากมาเพื่อน
มันโดนเพื่อนด้วยเหรอเหี้ยมันยิงอาร์ตตาเลยไอ้เชี่ย
โดนหมดโดนหมด
โอ้
เฮ้ยคิงออฟ Bunker ว่ะ
Best squad ปะ ไอแต้มหมื่นเจ็ดนี่น่าจะเป็นแต้มกินระเบิดไปแล้วสี่พันห้าพัน
ผมเป็นคนชอบแชร์ แชร์ไฟฟ้าให้เพื่อน สกอร์อะไรวะ
ไม่รู้ว่าแต่ไอ้คนที่วิ่งมาเมื่อกี้คือคนอ้วนๆ <laughs> ดำๆวิ่งมาเมื่อกี้ โดนปักปักปักได้เท่าไหร่เอ่ย สิบหกนาทีได้สิบ